ไม่ว่าจะในวงการไหน มักจะมีcontent creator ที่คอยบอกผู้ชมเสมอว่า มาดูนี่สิ นี่คือทางลัด นี่คือ shortcut นี่คือ life hack ทำแบบนี้สิ แป๊บเดียวได้ผล พริบตาเดียวเก่งขึ้นแน่นอน ซึ่งในวงการ Valorant ก็มีเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เป็นกระแสในต่างประเทศช่วงนี้เลย นั่นก็คือ Game Sense ครับ เทรนด์นี้มันเกิดจากการที่ช่องรับโค้ช Valorant บนแพลตฟอร์มต่างๆ พยายามจะบอกผู้ชมว่าในการเล่น Valorant เนี่ย Game Sense มันเป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆสำคัญกว่าความแม่นสำคัญกว่า aim อีกนะ คือเขาบอกว่าถ้าให้เทียบกันแล้วเนี่ย ให้ aim 40% Game Sense 60% ไปเลย พอเพื่อนๆเห็นตัวเลขนี้แล้ว ก็อาจจะเริ่มสงสัยกันแล้วว่ามันจริงหรือ ก็นี่แหละครับในวันนี้คลิปนี้ พวกเราจะมาไขปริศนานี้กัน สนับสนุนการไขปริศนาสุดลึกลับโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุดในเมืองไทย เติมผ่านเว็บไซต์ง่ายๆได้เลย ก่อนจะเริ่มกัน เรามาดูข้อดีของ Game Sense กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ทำไมมันถึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในสายตาของใครหลายๆคน ข้อที่ 1 Game Sense ครับ มันทำให้คุณสามารถอ่านคู่ต่อสู้ได้อย่างเฉียบคม และสามารถสร้างวิธีรับมือได้ในทุกสถานการณ์ คือถ้าเราสามารถทำให้ศัตรูหันหลัง ติดแฟลชหรือ stun ได้ เราก็ไม่จำเป็นต้อง aim แม่นมาก ก็สามารถชนะศัตรูได้เหมือนกัน ข้อที่ 2 การมี Game Sense ที่ดี มันจะมีประโยชน์มากขึ้น เมื่อคุณขึ้นไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้น มันจะสามารถสร้างความแตกต่าง และทำลายเพดานที่ผู้เล่นระดับสูงหลาย ๆ คนติดกันอยู่ได้
Right, Decker, take a deep breath. Take a deep breath, Decker. They feel you're in the...
Two stun.
I'll tell you when, Decker.
One lane, one lane.
One is lane, Decker. One is flash and lane. Now!
One stairs.
Last player standing.
2v1.
One enemy remaining.
1v1. Oh my god, just textbook Jett Edge. Our teammates are inting. Our teammates are inting, but Derke never ints.
ข้อที่ 3 ในวันแย่ๆ วันที่ aim ของคุณไม่เข้ามือ คุณก็ยังสามารถใช้สมอง 200% เอาชนะศัตรูได้ด้วย Game Sense นั่นเอง ทีนี้จำทั้ง 3 ข้อนี้ไว้นะครับ เพราะผมจะบอกว่ามันถูกต้องทั้งหมดเลย อ้าว เริ่มงงละ เดี๋ยวก่อนครับฟังผมก่อน ถึงข้อดีของมันเนี่ยมันจะถูกต้องทั้งหมด แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า Game Sense จะกลายเป็น shortcut ทางลัดของทุกคนได้ เพราะต่อให้คุณอ่านสถานการณ์ดีแค่ไหน แต่ถ้าในช่วงเวลานั้น aim ของคุณไม่ดีพอที่จะปิด kill ภายใน 1 วินาที ช่วงเวลาแค่นี้ครับ คนที่ aim ดีกว่า ก็พร้อมจะสะบัดมายิงหัวคุณได้แบบสบายๆเลย
To pull off the retake there. Fnatic held strong, got themselves in a nice spot.
Info, I'm pretty sure.
<gasps>
Tuyz, patience pays.
What?
The corner seems a bit
Does he not realize he's not getting backed up? <laughs> No way! Does he not realize that he couldn't go further back? That's actually hilarious.
<laughs>
I'm like, yo, what's over here?
Please don't mess this up. I'm just going to tell you right now, do not.
Oh, no!
No, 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 no!
Like this. Not like this.
I can't believe it.
หรืออย่างในสถานการณ์ที่คุณจ่าย skill เพื่อไล่ศัตรูให้ออกมาในพื้นที่เปิด ตรงนี้คุณจะรู้สึกว่าได้เปรียบกว่าก็จริง แต่อย่าลืมว่ายังไงคุณก็ยังต้องยิงเพื่อปิด kill ให้ได้ภายในระยะเวลานั้นๆอยู่ดี ซึ่งถ้า aim ของคุณต่างจากศัตรูมากเกินไป 9 ใน 10 ครับ เขาก็จะโผล่ออกมายิงหัวคุณแตกอยู่ดี
Listen, there's a subsection of player base out there that thinks the game needs to be defined down to the fucking numbers, the analytics, pushing up my glasses. Oh, this lineup from this particular angle. Oh, this composition doesn't work in theory because this particular section of util. You're gonna get shot in the face! You're gonna lose the round! It's a gun game! It's an FPS! If you want that,
But 100 Thieves isn't shooting anyone!
play Overwatch! If you want that, play League of Legends! Play a different fucking game! This is Valorant, you motherfucker! You get shot, you die! You get shot, you die! You get shot, you lose the round, you lose the game! It's an FPS game!
Oh my god.
ถ้ายังไม่เห็นภาพเรามาลองคิดกันว่าระหว่างผู้เล่น aim ระดับ Gold แต่มี game sense ระดับ Radiant กับผู้เล่น aim ระดับ Radiant ที่มี game sense ระดับ Gold มาสู้กันในแต่ละสถานการณ์จะเป็นยังไง ในสถานการณ์ต่างๆที่ผู้เล่น aim Gold จะสามารถเอาชนะ aim Radiant ได้จาก 100 สถานการณ์ จะมีเต็มที่ก็ 10 สถานการณ์ครับที่ aim Gold จะสามารถเอาชนะ aim Radiant ด้วย game sense ได้ อย่างเช่น 1การที่เราอ่านตำแหน่งศัตรูขาด และสามารถจ่าย skill damage สวยๆไปฆ่าศัตรูได้โดยไม่ต้องยิง 2. การจับจังหวะ rotate ของศัตรูได้ แล้วก็ไปดักยิงศัตรูตอนที่กำลังวิ่งถือมีด หรือ 3. การจ่าย skill flash จ่าย blind สวยๆ ให้มันติด crit ได้แบบตลอดเวลา
You are divided!
I am so fucking blind, bro. Why am I so blind again, Yoru? You said you would help us, not fucking. Okay, you're flash. Ah, okay, blind again. Good. I'm hoping never to see this round. Yeah, this is fucking awesome! I'm so happy! This is the best.
หรือ 4 ก็อย่างที่บอกไป basic ที่ทำง่ายที่สุดก็คือการรู้ตำแหน่งศัตรูและจ่าย skill ไล่ให้ศัตรูออกมาสู้ในพื้นที่เปิด แล้วเราก็ดักยิง ซึ่งจากทั้งหมดที่พูดไปเนี่ย คือสุดท้ายยังไงเราก็ยังต้องพึ่งพา aim ที่ดีอยู่ดี เพราะต่อให้อ่านศัตรูได้ทำ combo สวยๆติด แต่ยิง first shot พลาดว่าวไป 0.5 วินาที ผมรับรองได้เลยครับ ว่า aim Radiant เนี่ยจะสามารถหันมาสะบัดหัวคุณแตกได้เลยอยากจะบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำใน rank Radiant เลยนะครับ ในขณะเดียวกันมองไปที่อีกฝ่าย จาก 100 สถานการณ์เหมือนกันเลย ทาง aim Radiant ครับ เขาจะมีตัวเลือกในการชนะ aim Gold ได้เกิน 90 รูปแบบ หรือเกิน 90% เลย นั่นหมายความว่า game sense ที่ดีอย่างเดียว ไม่สามารถเพิ่มความได้เปรียบมากพอ ที่จะปิด gap ความต่างของ skill aim ที่มากเกินไปได้นั่นเอง และนี่ครับคืออีกหนึ่งในเหตุผลที่พวก smurf ชอบใช้ agent Reyna ใน rank ต่ำเพราะว่าความเก่งของ Reyna มันขึ้นอยู่กับความคมของ aim ล้วนๆ ยิ่งพลัง aim ต่างกันเท่าไหร่ Reyna ครับ เธอจะยิ่งสร้าง gap ความสามารถที่มันแตกต่างขึ้นไปได้อีกหลายเท่าเลย ทีนี้พอทุกคนเข้าใจแล้วเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนมองแบบนี้ครับ คือถ้าเรามอง Valorant เป็นกีฬาต่างๆ อย่างเช่นฟุตบอล บาสเกตบอล ถ้า game sense เทียบเท่ากับความเก่งในการเลี้ยงบอล ส่งบอล อ่านแผนยิงประตู แล้ว aim จะเทียบเท่ากับอะไรครับ ใจเย็นนะครับ ในกรณีนี้มันไม่ใช่การยิงประตู แต่ aim มันจะเทียบเท่ากับพื้นฐานความแข็งแกร่งของร่างกาย ที่มันจะสามารถเปิดทางให้เราใช้ skill game sense เลี้ยงบอลส่งบอลอ่านแผนยิงประตู ที่ผมกล่าวไปทั้งหมดได้ ยกตัวอย่างให้ชัดขึ้นไปอีก อย่างเช่นมีนักบอลคนหนึ่งอายุ 12 ปี มี skill การเล่นบอลที่โหดครบเครื่องเหนือกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันทั้งหมด แต่ถ้าต้องไปเจอกับผู้ใหญ่อายุ 25 ปี ที่มี skill แบบ basic basic ก็ทำได้ทุกอย่าง แต่ร่างกายคือโตเต็มวัย โคตรฟิต stat เต็มร้อย จับสองคนนี้มาแข่งกันมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนมันอาจจะมีโอกาสบ้าง ที่เด็กคนนั้นจะใช้ trick แพรวๆต่างๆ ในการสร้างความประทับใจได้บ้าง แต่สุดท้ายครับ คนที่เป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงกว่า วิ่งเร็วกว่า อึดกว่า แรงปะทะดีกว่า ใน 100 สถานการณ์ที่ผมเคยกล่าวไป เขาก็สามารถสร้างสถานการณ์ไปสู่ชัยชนะที่เปิดกว้างได้มากกว่านั่นเอง นี่ครับเป็นเหตุผลที่ทุกกีฬาเนี่ยมีรุ่นเด็ก รุ่นเยาวชนไม่เกินกี่ปีกี่ปี แล้วก็รุ่นผู้ใหญ่นี่แหละครับ ทีนี้เนี่ยในวงการกีฬา เรื่องอายุ ร่างกายพันธุกรรม มันอาจจะเป็นเพดานของเด็กพรสวรรค์หลายๆคนก็จริง แต่ว่าข่าวดีก็คือในวงการเกม shooting หรือเกม Valorant คุณไม่ได้มีเพดานไม่ได้มีข้อจำกัดเหล่านั้นครับ เพราะว่าพื้นฐานความแข็งแกร่งของร่างกายคุณก็คือ aim นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนฝึกได้ จะลูกเด็กเล็กแดงที่ไหน ก็สามารถเริ่มฝึก aim ได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย ในหลายร้อยสถานการณ์ aim ที่เหนือกว่าครับ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ตรงหน้าได้เกิน 90% และสมการตรงนี้ครับ มันจะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่า aim ของทุกคนจะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกัน จนต้องวัดผลกันด้วย skill ต่อมาก็คือ game sense ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณอยู่ในระดับ Immortal หรือ Radiant ขึ้นไปนั่นเองครับ
Spike down A. One enemy remaining.
The rush.
Spike down A. One enemy remaining.
อีกหนึ่งหลักการที่จะมาหนุนทฤษฎีนี้ก็คือ aim หรือความแม่นนั้น เมื่อเราฝึกมาแล้ว มันจะถูกใช้งานในรูปแบบ Muscle Memory ที่สามารถนำมาใช้ได้ทันที ไม่ได้ผ่าน process ใดๆ ก่อนที่จะ React ปฏิบัติเข้าไปในเกม ส่วนทางด้าน Game Sense มันเป็น skill ที่ต้องการการ process เยอะมากครับ อ่านสถานการณ์ปัจจุบัน อ่านความเคลื่อนไหวของศัตรู และวางแผนรับมือ แล้วก็ปฏิบัติตามที่สมองคิดไว้ ทุกอย่างนี้เนี่ยมันต้องผ่านการคิดที่ใช้ทั้งเวลาและพลังงานค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณพยายามใช้สมองไปโฟกัสการอ่านเกมมากเกินไป ทั้งที่ aim ของคุณก็ยังแย่อยู่ มันจะกลับกลายเป็นผลร้าย ที่ทำให้ aim ของคุณขาดการโฟกัส และทุกอย่างก็จะแย่ลงไปอีก ในทางกลับกัน ถ้า aim ของคุณดีและคุณมั่นใจใน aim ของคุณ ทุกอย่างมันกลายเป็นธรรมชาติไปแล้ว ตรงนี้ครับคุณจะมีเวลาและพลังงานเหลือเฟือ ให้สมองไปคิดถึงเรื่อง game sense การคิดแผนจับแผนต่างๆ มากขึ้นไปอีกด้วยครับ และสุดท้าย เนื่องจากการ aim เนี่ยมันไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหน มันเป็นแค่การลากเป้าไปวางให้ถูกจุด ทุกอย่างมันอยู่ในมือของเราครับ มันทำให้การ up skill การ aim ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุมความเสถียรได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับปัจจัยภายนอกได้มากที่สุดครับ ทีนี้มาถึงตรงนี้ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเหตุผลที่เทรนด์เรื่อง game sense ในคอมมูวาโลต่างประเทศมาแรงขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรกัน ง่ายๆเลยครับ มันคือวงจรของคอนเทนต์ หลังจากที่เกม Valorant เปิดมาหลายปี ผู้ชมก็ต่างรู้กันแล้วว่าการฝึก aim เนี่ยมันคืออะไร ต้องทำยังไงบ้าง คือมันเป็นสิ่งที่มีขั้นตอนที่เรียบง่ายมากครับ แต่มันต้องการการฝึกฝน ทุ่มเททำซ้ำ grinding อย่างหนักหน่วงเพื่อให้มันเห็นผล ซึ่งมันน่าเบื่อครับ ในทางกลับกัน การปล่อยคอนเทนต์เรื่อง game sense เนี่ย มันเปรียบเสมือนเป็นของหวาน ที่เห็นและน่าลิ้มลอง เหมือนเป็นทางลัดของชีวิตที่คุณไม่ต้องไปเหนื่อยกับการฝึก aim ก็สามารถเก่งใน Valorant ได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง และจากคลิปนี้เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วว่า มันก็มีทั้งส่วนที่จริง และไม่จริงผสมกันอยู่ในเทรนด์นี้นั่นเองครับ เอาล่ะผมสรุปให้นะครับ คือถ้าดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้ว พวกคุณยังจะอยากได้คำตอบจากผมว่า ตกลงแล้วความสำคัญของ aim กับ game sense มันคือกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจครับ เพราะว่ามันไม่มีคำตอบที่ตายตัวเลย skill aim คือ skill พื้นฐานของเกมนี้ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ความสำคัญของ aim จะยิ่งมีผลมากใน rank ต่ำๆและเปอร์เซ็นต์นี้ครับมันจะค่อยๆไหลไปฝั่ง game sense เมื่อ rank ของคุณสูงขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงระดับ pro player นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมโปรหลายๆคนถึงชอบพูดว่า game sense นั้นสำคัญมาก เพราะว่าพวกเขาอาศัยอยู่กันในจุดนี้แล้วไงครับ จุดที่ aim มันตันเท่ากัน เขาถึงรู้สึกว่าต้องพึ่งพา game sense มากขึ้นแบบนี้ และถ้าเราเข้าใจภาพรวมตรงนี้ เราก็จะไม่เสียเวลาไปโฟกัสผิดจุด จะได้รู้ตัวกันก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ต้องฝึกอะไรโฟกัสกับอะไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ผมเชื่อว่าถ้าคุณมุ่งมั่นเข้าใจ และสร้างแผนการการฝึกที่มีประสิทธิภาพ ไม่ว่าเป้าหมายในเกมหรือนอกเกม คุณก็จะบรรลุมันได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับว่าคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอ good luck have fun และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ